สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำให้ชมกับ Nissan Teana นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคะ สองสามศูนย์ จี เอ็ม ค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ทรงสวยภายในกว้างเลยทีเดียวนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ออโต้ คันนี้พร้อมใช้นะคะ ขับขี่สบายค่ะ ภายในสวยมีประกันชั้นสอง ภาษีไม่ขาดนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ค่ะ ขับนุ่มๆนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดี เบาะไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นสีสวยค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันยาวๆได้สบาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจเข้าไปรับชมตัวรถด้วยตนเองก่อนได้นะคะ ที่สามพรานจังหวัดนครปฐม เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้แล้วค่ะ สนใจยังไงทักเข้าไปได้โดยตรงเลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ